ฮัลโหล สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมตัวแทนจาก shop88mall นะครับ ผมชื่อธีรยุทธ์นะครับ แล้วเรามานำเสนอสินค้าคือสอน <laughs> ว่าแสดงให้ดูว่าสินค้ามันใช้งานยังไงนะครับ วันนี้เราเป็นสินค้าซึ่งคุณไม่เชื่อว่ามันต้องมี มันจำเป็นต้องใช้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ในห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับอย่างแรกเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าสินค้าตัวสินค้าเนี่ยมันมีอะไรนะครับ อย่างแรก ตัวสินค้าเนี่ยนะครับมันเป็น ไฟ UV แสง UV ครับที่ฆ่าเชื้อ แต่เป็นแสง UV ที่พิเศษนิดนึง เพราะว่ามันสามารถใช้ในห้องน้ำได้ และเหมาะกับการใช้ในห้องน้ำที่บ้านที่คอนโดที่ อพาร์ตเมนต์ที่สำนักงาน เพราะว่าแสง UV เนี่ยเท่าที่เรารู้กันอยู่ว่ามันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ ดังนั้นเราไปดูกันเลยนะครับว่าหน้าตามันเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะครับผมให้ดูก่อนว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้ นะครับ ตืดๆ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม นะครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ข้างหลังมันเป็นอย่างนี้ครับเรายังไม่ได้ใส่อะไรลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูว่าอุปกรณ์มันเป็นอะไรตอนนี้เนี่ยให้ดูกันก่อนจะว่ามันยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่ได้ใส่อะไรลงไป แล้วตัวกล่องนะครับที่เขาให้มามันก็จะมี คู่มือนะครับ1แผ่น1แผ่น1แผ่นนี่เป็นคู่มือนะครับซึ่งก็เป็นภาษาอังกฤษไม่ได้บอกอะไรมากมากเลยนะครับแล้วก็มี แผ่น 3M นะครับไว้ติด นะครับ ตัวเนี้ยไว้ติดได้ไม่จำเป็นต้องใช้สกรูนะครับดังนั้นเนี่ยติดง่ายใช้ง่ายนะครับก็กล่องมาก็คือหน้าตากล่องก็จะประมาณ ตืดๆนี่ครับ หน้าตากล่องเป็นอย่างนี้นะครับมันมา1กล่อง ในกล่องเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้แถมแบตเตอรี่มาให้เดี๋ยวผมจะใส่แล้วทำให้ดูเลยละกันนะครับ เรามาดูกันนะครับเดี๋ยว ดู ที่มือผมแล้วกันนะครับเพราะผมเนี่ยเห็นตัวนี้กล้องไหมฮะเนี่ยคือผมถ่ายจากมือถือก็เลยตัวนี้จะเป็นกล้องนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าวิธีการใส่ นี่ใส่ ถ่านนะครับเราเป็นถ่าน 2A ซึ่งอันนี้ผมซื้อแบบ rechargeable มานะครับหมายความว่าคุณจะไปซื้อไอ้พวกอัลคาไลน์อะไรก็ได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อย่างนั้นเราใส่ลงไปแล้วตึ๊ดๆนะครับ ใส่ นี่ แป๊บหนึ่ง พอใส่เสร็จนะครับ เราก็ เห็นไหมฮะ มันเริ่ม เรืองแสงแล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับ ปิดฝาหลังนะครับ มันก็จะเปิดแล้วนะฮะคือปุ่มเปิดปิดมันอยู่ตรงนี้นะครับ กด3ค้างไว้3นาที3วินาทีมันก็จะเปิดแล้วมันก็จะปิด นะครับ สมมุติว่า เราไม่ได้ทำอะไรนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม แสงค่อนข้างจะ อาจจะเห็นแสงไหมเอ่ย แสงเห็นไหมเอ่ย แสงอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าเราถ่ายจากในที่มันมีแดดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมฮะ มันจะเป็นแสง UV ซึ่งแสง UV ตัวนี้เป็นแสง LED UV นะครับใช้สำหรับฆ่าเชื้อโรคนะครับเราก็ ให้ดูกันจะๆเลยว่ามันใช้งานยังไงแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับคราวนี้เนี่ยตรงปุ่มตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นผมชี้ให้ดูเนี่ยมันเป็นปุ่มที่รับอินฟราเรดก็คือมันเหมาะสำหรับว่าสมมุติว่าเราอยู่ในห้องน้ำเนี่ยแล้วเราเดินเข้าไปเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะฉายส่องมาทันทีเหมาะสำหรับ ใช้ในห้องที่มีคนสูงอายุ หรือเป็นแบบว่าเด็กเข้าไปตอนกลางคืนห้องน้ำมองไม่เห็นใช่ไหมฮะไอ้ตัวนี้ พอได้สัมผัสว่ามันมีคนเดินเข้ามาแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันถึงจะมีไฟเดินมันเป็นไฟทางเดินอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไป ให้ดูกันว่ามันไปติดตั้งอย่างไรแล้วที่ไหนนะครับ นี่ครับ ก็ประกอบ ง่ายๆนะครับแล้วก็ขนาดเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมเอาตัวเมาส์มาเทียบให้ดูนะครับนี่เมาส์ตัวนี้สีดำๆหน่อยครับก็ ขนาดเมาส์ยังใหญ่กว่าเลยเห็นไหมฮะมันค่อนข้างกระทัดรัดเอาไปไหนก็พกสะดวกสมมุติว่าเราอยากจะเอาไปแล้วก็พกใส่กระเป๋าไปก็ได้นะครับวันนี้ก็เราจะเอาไปใช้ในงานจริงๆนะครับให้ดูก็คือในห้องน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าเป็นยังไง ขอเอาอุปกรณ์ไปก่อนนะครับ อุปกรณ์ของผม ติด เอายัง 1 2 3ครับนี่เป็นอุปกรณ์ครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในห้องน้ำนะครับตัว นี้เลย นี่มือผมนะครับ สมมุติว่าผม ทำไมมันไม่ปิด เห็นไหมครับ ใกล้ๆมันก็จะมีคน ผมออกไปสักนิดนึง เห็นไหมฮะมัน ตอนนี้มันดับไปแล้วนะครับ ก็สมมุติว่าผมเดินเข้าไปนะครับมันก็จะสว่างขึ้นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับมันเหมาะสำหรับใช้ ซึ่งเราคนที่ จะถ่ายหรือ <laughs> ไม่ถ่ายหรือยังไงครับก็คือ มันเหมาะสำหรับใช้ในห้องน้ำครับเพราะว่ามันสามารถที่จะส่องฆ่าเชื้ออยู่ พวกเชื้อโรคต่างๆได้มันเป็นแสง UV นะครับเราก็เวลาเราออกจากห้องน้ำเราก็ไม่จำเป็นต้องกังวลนะครับมันก็จะไปเองนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับง่ายๆเวลาเราติดตั้งเนี่ยจุดที่ติดตั้ง ก็คือบางที่เขาก็ไปไว้ตรง นี้ นะครับเป็น ตรงนี้เลย เพื่อ เวลาปิดไฟมาคราวนี้เรา พวกการ มาติด เป็นห้องน้ำ ลักษณะนี้ผมมีตัวนี่ปีกออกก็สามารถที่ พวก จะวางไว้ตรงนี้ได้ไม่มีปัญหาครับ ก็วันนี้ ครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ กันแสง นะครับ ขอบคุณมากค่ะ เป็นไงครับ เห็นไหมครับ เครื่องมือในการ <laughs> ฆ่าเชื้อของเชื้อโรคในห้องน้ำนะครับ ตัวนี้ก็คือที่ติดแสง UV นะครับ จะเห็นว่ามันมีแสงขึ้นมา เห็นไหมฮะ แสงสี ม่วงๆนะครับ เนื่องจากว่า เรา ให้ส่องนิดนึง น่าจะเห็นชัดขึ้นนะครับประมาณนี้ เห็นไหมครับ สินค้าเราเป็นแสง UV นะครับ ตัวนี้ มีแสงนะครับ เป็นยังไงครับ นี่เป็นอุปกรณ์ที่เราแนะนำนะครับ ตัวนี้มันมีแสง UV ซึ่งฆ่าเชื้อโรคมันพุ่งออกมานะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนี่เห็นไหมฮะมีแสง UV ปื๊ดนะครับ ตัวนี้เป็น PIR ก็คือมีการเคลื่อนไหวเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยก็คือมันช่วย detect ว่ามันมีการเคลื่อนไหวหรือเปล่านะครับ พอมันมีการ detect หรือแบบว่ามีการจับว่ามีการเคลื่อนไหว อะไรสักอย่างเนี่ยแสงมันจะถึงจะพุ่งออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยประหยัดแบตไม่จำเป็นต้องเปิดตลอดเวลานะครับ มันก็จะเปิดปิดเองของมัน ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยนะครับ มีตัวนี้ไว้นะครับ อยู่ในห้องน้ำฆ่าเชื้อโรคต่างๆ ที่มันอยู่แล้ว <laughs> ตรงไหนเราก็มองไม่เห็น แต่คือว่ามันช่วยในการฆ่าเชื้อโรคต่างๆได้นะครับ ตัวนี้เลยครับ ดูกันใหม่ดูกันใหม่นะครับ แสงมันเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เป็นตัวดักจับการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ อย่าลืม กดไปช็อปที่ shop88mall นะครับ แล้วก็คือติดต่อคุณนกดลพิชานะครับ shop88mall.com ครับ ใครสนใจ ติดต่อแกทางไลน์ก็ได้นะครับ บางที <laughs> หาข้อมูลในเว็บไซต์ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง ก็คือคุณอาจจะไปติดต่อแกทางไลน์ก็ได้นะครับ ก็วันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเราจะมานำเสนอสินค้าใหม่ๆดีๆ และที่มันเป็นประโยชน์กันอีกนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ